ฮัลโหล โอเย่วันนี้ครับ วันนี้กลับมาพบกับผม RicheyPhu ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ เครื่องส่องใต้ดินแบบไม่ต้องใช้ mod X-Ray นะครับตอนแรกก็ขุดหลุมมาประมาณนี้ครับ วาง Sticky Piston นะครับ แล้วก็วาง Glowstone ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Glowstone ก็ได้นะครับ คุณอาจใช้เขาเรียกว่า อาจใช้ TNT แทนก็ได้ครับ ก็คือให้ใช้2บล็อกนี้ครับ โอเค นี้ก็เอาบล็อกเลยก็ได้ครับ ทีนี้ก็ใส่ lever นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอากำนะครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กำ แล้วก็แล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็วางในวงจรลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้คุณก็ลงไปในนี้ครับ คุณก็ปิดปุ๊บ ทีนี้คุณก็จะเห็นใต้ดินชัดแจ่มแจ๋วเลยครับ ไม่ต้องใช้ mod X-ray เลยครับ เอ้ยอะไรอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว ค่อยไปสำรวจกันนะครับสำหรับวันนี้ผม RicheyPhu ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย